ราคะ แปลว่าความยินดีพอใจในรูป คือร่างกายลักษณะท่าทางคนเฮานี่แหละเข้าใจบ่นี่ รูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลของสัตว์ของสิ่งของ นั่นแล้วเสียง ของบุคคลของสัตว์ของสิ่งของพร้อมรูปรสบุคคลสัตว์สิ่งของพร้อม กลิ่นบุคคลสัตว์สิ่งของพร้อมเสียงบุคคลสัตว์สิ่งของพร้อมเข้าใจบ่ล่ะ สิ่งของคือหยังกับเพลงเลยเด้อเรียกว่าล่ะคือกีตาร์มันนั่นเด้สัตว์ คือเครื่องดนตรีต่างๆเออนั่นแล้ว ทางคนกูบ่มักแค้นนะกูมักพิณแน่นั่นแหละสิ่งของบ่ซั่น รูปรสกลิ่นเสียง นั่นแหละจึงว่า เฮา มีความยินดีมีความพอใจแต่ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสทางกายนี่เห็นบ่ บัดนี้มาร่วมตัวสัมผัสทางกายลงแล้วรูปรสกลิ่นเสียง อันตาอันหูอันจมูกอันลิ้นอันกายแล้วก็ ตัวรองรับสุดท้ายหมู่คือใจ คือความรู้สึกนั่นเองพอใจกับไม่พอใจ ตัวกลางบ่มีเลยเนาะ หาบ่เห็นได้ตัวกลางตัวคำว่าอุเบกขานี่ เพราะว่าหยัง เฮาตื่นขึ้นมาเอาเท่าที่จำความได้ บ่อยู่กับตัวเองเด้ เออเอาซุมื้อนี่ก็ได้นะ ว่าแต่จำความได้ก็ได้นะเนาะ คิดถึงหมู่ผู้นั้นคิดถึงหมู่ผู้นี้คิดถึงงานโอ้ยมื้ออื่นต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานให้มันแล้วเด้นี่เห็นบ่ล่ะไปแล้วนั่นแหละ จิตธรรมดามันก็อยู่ซื่อๆของมันได้ความจริงมันนะ แต่ว่ามันมโนคือคิดไปจิตเจตนา จะบ่นี่ แล้วก็เมื่อ มีจิตมีเจตนา ตามธรรมดา เจตนาก็คิดนั่นแหละ นั่นแหละกรรมเขาจะบ่ระบาดนี่ เออ จิตอยู่เฉพาะมัน เจตนา นั่นแหละกรรมเกิดแล้ว การเจตนาการคิดถึงเรื่องต่างๆก็คิดถึงอะไรที่ก่อเกิดจากรูปซะก่อน จิเจรุมาจากบ่ล่ะ นั่นแหละ จิเจรุ เมื่อมีความคิดแล้วเจตนาแล้วอารมณ์เกิดแล้วนั่นแหละกรรม สำเร็จแล้วจากบ่ ก็ต้องอาศัยรูปบุคคลสัตว์สิ่งของเด้ เรื่องราวต่างๆอันเกิดจากรูปบุคคลสัตว์สิ่งของก็เก่าเป็นบ่จังเกิดเรื่องราวได้ อืม นั่นแหละเพิ่นว่าเฮ็ดจังใดเฮาสิบ่คิดถึงผู้ใดผู้หนึ่ง จิตถ้าไม่คิดไม่นึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของจึงว่ารูป จิเจเนี่ยตัดคำว่าเจหมายถึงเจตนาออกไม่มีการคิดนึกปรุงแต่ง ถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ มันก็เป็นนิพพาน เท่านี้อยากว่าล่ะ นั่นแหละ นี่ให้แน่ ให้ข้อคิดหนึ่งนัยยะหนึ่งให้แนวทางอีกอันหนึ่ง เออ แนวทางอีกอันหนึ่งคือว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ